สวัสดีครับพี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงที่เคารพ บอสโจหัวตะมาฮอดห้องอัด ตอนนี้ลูกสาว ทำไมใส่เสื้อสวยจังเลย
จะมาหน่อย
เขาพูดเล่น
จะมาหน่อย
เงินบ่พอคอยมาส่ำนี้ติ
เอาให้มาส่ำนี้
ทนาย สวัสดีครับพ่อเอกครับ สวัสดีครับคุณตำรวจ เสี่ยนนท์ เอาแม่หน่อยดิ โอ้ อยู่บ้านบ่ ไปยังไงเพียว แกเลี้ยวไปล่ะ ผมก็เริ่ม มีม สิพาไปจอบอีหล่าอยู่ในห้องอัดครับ 800,000 สาวร้อยเอ็ด โอ้ เปิดทางไหนเอนังคุ้ม สวัสดีครับไอ้
คนละน้ำหนัก มันต้องลองไหมเรา
ต้องลองไหมครับ เชื่อผมได้คือ
กำลังมา
เอาใหม่ลูก เอาใหม่ เอาใหม่ครับ แต่หัวพ่อเก็บไว้อยู่นะ แต่ก็เฮ็ดกันคักโพดอ้าย มันไหล
โพดอ่ะ
กับตนซักล่ะ มันเป็นตนซัก มันบ่ มันเป็นตนซัก
เออ นักเรียนล่ะ
อยู่หลังรถ
ไปลูก เอาลองใหม่เลยครับ
ผู้บ่าวคนแรกกะแหกอก
เอาออกมาเบิ่งบรรยากาศข้างนอกครับพี่น้อง เพราะว่าบ่อยากรบกวนเพิ่น ลงไปข้างล่าง ทำหาพอแล้วอันนี้ พ่อโจอยู่ไส โอ้ เพิ่นคือส่งห่าวแท้บ่
เป็นไง
เออ
เป็นไง
เออ ใครอยู่ดอก
ลองอยู่บ่ เอา ซองดู
เออ ช่วงนักเรียนมาแล้ว แต่ไม่มีไซส์ของอันนัทสุรศักดิ์กับอันวัดศิวดล มันตีนใหญ่เกินไป
แรงมากนะ
ฮะ
แรงมาก
โอ้ มันจะใส่เบอร์ใหญ่อีหลีเนาะ
มีของไอเพียวบ่
โอ้ย เพียวใส่บ่ได้ดอก เหลือเวลาอีกบ่โดนครับ เพราะว่าเพิ่นให้เวลาเราฮอดเท่าใด ทุ่มหนึ่งบ่
ฮะ
เขาเจ้าว่าให้เวลาฮอดทุ่มหนึ่งเดะ
โบล่ะ
ใช่ไหม
เอาเวลาอยู่ไสมาหอดทุ่มหนึ่ง
ห้องอัดนี่แหม
อืม ทุ่มหนึ่งมันไลฟ์สดเถ้าแก่น้อยพรุ่งนี้ต่อ6 โมงถึง1
พี่โจ
ทุ่ม
พรุ่งนี้เหรอเราไลฟ์สดอยู่ไหน
อยู่หลังเวที อุ้ยฉันเห็ดอีหยังดอกอะจกตีนมาดม
พิสูจน์ความหอม
โอ้ย
เพลงใดเสียนน
ครับโอ้เพิ่นกำลังร้องกำลังได้ feel อยู่ว่าหั่น
ผมก็มาฮอด
ครับ
กับบอสโจมาตะโคราชครับพี่น้องครับ
มาให้กำลังใจอุ๋งอิ๋งกันครับมื้อนี้มาใส่ เสียงเพลง ผู้บ่าวคนแรกครับของอุ๋งอิ๋งซิงเกิลใหม่ล่าสุด
ผู้บ่าวคนแรกก็แค่อกหัก ม่วนอยู่เดะล่ะ
ครับ
นั่นนะ พอเพิ่นมาคุ้มพุ่นล่ะครับพี่น้องครับ บ่มาก็บ่ได้
ไปฮอดพ่อโจยิ้มแน่พ่อโจยิ้มแน่อยู่นะ
ขี่รถจากโคราช ดึกรถมาจากโคราชมาเบิ่งลูกสาวอยู่ร้อยเอ็ด บ่
ก็ได้เป็นกำลังใจให้เพิ่น
ออกจากร้อยเอ็ดก็สิดึกไปบุรีรัมย์อีกเด้บัดนี้
แม่นครับ
เพราะว่าทีมงานบ่แม่นตั้งเวทีแล้วติ
ตั้งมื้อเช้าพุ่นนะฮะ
ตั้งไปบ่
มื้อเช้าพุ่นแล้วค่อย
ตั้งมื้ออื่นบ่ มื้อนี้เราพักแรมอยู่ไสมื้อนี้
โอ้ถ่ายแต่พื้นแต่พื้น10กี่นาทีพุ่น
โอ้ยจักอิหยังกัดขาเดะเดี๋ยวนี้ คันยามๆอยู่
กลับไปนี่ก็อีไปซ้อมละครอีกเลยครับครูวิกกี้เพิ่นรออยู่พุ่น ซ้อมละครเมื่อกี้เอามาเดียวก็ไปซื้อ อุปกรณ์ต่างๆที่จะแสดงบนเวทีพรุ่งนี้
แม่นบ่บอกดอกบ่ทันบอก
ครับ
ให้พี่น้องรอเบิ่งในไลฟ์สด
ครับ
รับรองว่า โอ้ตื่นตาตื่นใจ
ถึงวันถึงมันถึงหันกันนี่คือให้ครูมาอยู่3 มื้อเลยนะครับให้ครูมาอยู่3 มื้อสำหรับไรนี่
ตื่นตาตื่นใจ
3 วัน 333 บาท
ไปกับสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ครับ
แม่หน่อยบ่มามื้อนี้
นี่หน่อยเห็นมาไลการของพอการใช้ไลสดเนาะได้300,000กว่าบาท300,000น้อยๆขอบคุณ ทุกแรงสนับสนุนครับของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ เพิ่นก็อีมอบกันมื้ออื่นนี้เด้
โอ้
เสียงว่าเอาใบร้อยเฮ็ดเบิดป้านจะบ่ได้หามขึ้นพุ่นบ่แต่ขนาด 100,000ก็
มื้อใด
พอเฮงแล้วเด้ซ้ำ
100,000กับพันใบแล้ว
ก็เห็นว่านั่นเที่ยวก่อน100,000อันนี้300,000ไหม แบ่งร้อยก็แบ่ง500ก็อีได้เฮ็ดคือเขาถือป้ายโรงเรียนกีฬาสีนี่ไหม
มือไลฟ์สดนี่บ่
แม่น
FC เฮ็ดให้มือไลฟ์สดนี่บ่
แม่น300,000เท่าไหร่เมื่อวาน360,000ติ
พี่น้องถ้าเบิ่งมาไล่ยากเด้อของไผของอุ๋งอิ๋งอีหลานบ่
อุ๋งอิ๋ง
ครับแต่ว่า
พี่น้องพลังเงียบเพิ่น
พลังเงียบโอ้ยทำพ่อเพิ่นเว้าดีๆเนาะพลังเงียบพลังเงียบ
แม่น
มันจะมาหอดครับพี่น้องตอนนี้ก็ทุ่มหนึ่งพอดี
ทุ่มโอ้ยมื้อนี้ พาเปิดหูเปิดตาเด้อมื้อนี้เมียบ่อยู่
มี <laughs> โอ้เห็ดคักเนาะ
<laughs> เฮ็ดคักแล้วซั่นขอเงินเมียไปแล้วล่ะเพิ่นให้มา400
โอ้
ก็สิได้แค่ร้านก๋วยเตี๋ยวซั่นตั่ว
สิพ่อราคาโซดาอยู่ว่ากินก๋วยเตี๋ยว3คนก็เบิดแล้ว60 บาท3 คนก็180 แล้ว
6 38 น้ำอีก
น้ำอีกผู้ละตัวละ10
ของ
บาท30 บาท
หวานอีกของเซเว่น
โอ้ยเบิด300แล้ว
ก็นั่นว่า ให้กุ้ม3มื้อเด้อว่าซั่นว่า
เฮ็ดบาปเนาะจีบีไหม ไม่เฮ็ดบาปผัวให้
<laughs> เอาไปลงทุน ลำเพลินโชว์หลายแล้วดิ
นั่นบ่
ต้องประหยัดกินประหยัดใช้แล้วว่าซื้อไฟเบิดเท่าใดมันจะพอ2 ล้านพุ่นเด้
มีม เอาถ่ายคลิปให้พี่น้องเราเบิ่งไปมื้อนี้
บอสโจละไทยแล้วดิ
เอาเพิ่นถ่ายแล้วติ
แม่น ให้ลงช่องหลักให้เพิ่นได้โปรโมท
เออ ไฟ
เฮ็ดไป
ระบบใหม่
ของสาวน้อยเฮาก็
เวทีใหม่ รถลำโพงก็ใหม่กำลังเฮ็ดต่อเติมใหม่
ปิดฤดูกาลก็ ครับ
เครื่องเสียงก็ซื้อใหม่
รถลำโพงก็สิมาใส่กับสาวน้อยนี่ล่ะก่อน ก็สิได้เอาคันนี้อันใดที่มันชำรุดทรุดโทรมก็ซ่อมแซม อันนี้เฮ็ดใหม่ปั๊บก็มาใส่สาวน้อยก่อนเลย
โอ้ โอ้เฮ็ดไว้แล้วบัดนี้เฮ็ดแล้วก็สิเอาคันนั้นมาบัดนี้เอาคันที่ปัจจุบันนี่เอา
คันนี้กลับคืนไปซ่อม
ไปมันจังสิบ่เสียเวลา
แม่น
สลับกัน
แม่น
ทันอยู่มันเถาะก่อนปิดวงนี่
มันคือกันเด้มันเฮ็ด4คันนี่เฮ็ดคือกันเลยระบบอิหยังคือกันทุกอย่างมันแทนกันได้เลย มื้อปิดฤดูกาลนี่ล่ะมันสิม่วนอีกอะ จอด 4คันเลย
คือ เอาคือได้ยินข่าวว่า อันสิหันใส่กันสองเวทีเลยติปีนี้
ตั้ง2วงเลยตั้ง2 เวทีเลย
เนี่ย บ่ได้โชว์ความบ่ได้โชว์ผลงานปานใดดอก
แจกไข่อีกแสนหน่วย แม่น
ลำเพลินโชว์แต่ว่า เฮาสิโชว์ให้พี่น้องได้เห็นว่า
มันเป็นรูปเป็นร่างแล้วมันเป็น
ก่อเกิดกำเนิดขึ้นแล้ว
แม่น
เป็นรูปเป็นร่างแบบโชว์เฮาก็โชว์ ความอลังการโชว์ไฟแสงสีเสียงอะไรเพิ่นเบิ่งกันบ่ล่ะเพิ่นได้เห็นเด้เพิ่นสิมามื้อปิดวงแม่นบ่
แม่น
เพิ่นสิได้เห็นโอ้ปานนี้ติสาวน้อยลำเพลินโชว์ลุงโจเฮ็ดอีหลีตัวนี่สิเนาะ แม่นบ่ล่ะอ้าย
แม่น
ก็ได้โชว์เครื่องเสียง โชว์ศิลปินโชว์นักร้อง คือได้ยินข่าวว่าถึงมาถึงพี่แม่นมณีวันถึงไอ้พี่เพชรสารัตติ
แม่นพี่แม่น
โอ้จับขึ้นเวทีสองเลยเด้อห้ามขึ้นเวทีสาวน้อย
พี่แม่นก็อีมา
ต้องขึ้นลำเพลินโชว์เลยครับ
<laughs> ศิลปินเพิ่นก็สิมา โอ้มื้อปิดวงม่วนทุกปีเด้อเพิ่นแบบ FC เนาะเพิ่นไปพ้อพบปะกินข้าวแลงนำกันอิหยังจังซี่แหม ไปตั้งแต่เที่ยงตั้งแต่บ่ายพู้น พี่น้องไปจั่งทุกปี เพราะผมก็อยู่นี่ผมก็
โอ้ ผู้จัดการมองเรา
ปิดฤดูกาลสองเที่ยแล้ว
ผู้จัดการสิเฮ็ดเป็นงานเฟสได้บ่เหรอ ปิดวงนี่ไหม
เฮ็ดจังได
เอ้า เฮ็ดงานเฟสเป็นซุ้มอาหารเป็นอิหยังได้แล้วผู้ใดสิขายหยังก็ขายในซุ้มเฮ็ดเป็นกิจลักษณะ
โอ้
เลย
บ้านฮักเพิ่นเฮ็ดแนวอยู่แนวกินมาหลาย
เออ
อันนั้นบ้านซุ่มนั่นบ้านนี้บ้านนี้บ้านนั่น
นั่นล่ะ
หลายแนวอยู่แนวอยากแนวกิน แทบจะบ่ได้ซื้อเลยยามมื้อเว้น เพิ่นเฮ็ดมาเลี้ยงกันดีด้วย
โอ้ยสิได้ออกมาเบิ่นแล้วคั่นว่า
บ้านรถไอติมบ้านวัดศิวดลก็มาทุกปี
อืม
บ้านฮักผู้นั้นผู้นี้เพิ่นเฮ็ดแนวอยู่แนวอยากมา
บ้านหักเสียนนท์มาบ่
มีอยู่ที่บ้านฮักข่อย
เด้ โอ้หน้าคือขาวเทวนาเพิ่น
ข่าวว่า
ไฟ หัวเหลี่ยมหยาบๆเดี๋ยวพาพี่น้องมาจอดเบิ่งครับ มันตีลิขสิทธิ์บ่เพลงนี่
จิติดหยังมาได้บ่อยไหม
แม่นบ่
อวยคืนจังได้
แต่ว่าไทยหน่อย
ก็ได้ครับ
แข็งแข็ง ให้มันมีน้ำหนักเนี่ยให้มันมีน้ำหนักมี power
อืม มันออกเป็นสตริงนิดๆตรงนั้นน่ะ
ให้พี่น้องเบิ่งบางช่วงบางตอนซื่อๆครับอย่ามันรบกวนเพิ่น
กำลังใส่สมาธิครับอยู่ดิ
หาเทียเพราะว่าเพิ่นใส่สมาธิ เอาฝากพี่น้องนำแหน่มื้อใดล่ะมื้ออื่นติเฮาโชว์แรกอะ
มืออื่นครับเริ่มมืออื่นครับ โชว์พ่อลูกคู่บุญ
3 วัน
โชว์นี่
333บาท
บนเวทีอยู่ประมาณ
333
45 นาที
เออ
โดยที่วางเส้นเรื่องไว้ประมาณนี้ ครับโชว์พ่อลูกนี่
เจ้าภาพมื้ออื่นแม่คือได้คุ้มคักแท้
คุ้มแล้ว
เจ้าภาพมื้ออื่นนี่แม่
พี่น้องในกลุ่มปิดกับยี่คุ้มเลยแล้ว
เนาะ
ครับ
คักแน่ให้เอาขอบคุณพี่น้องหลายๆครับสำหรับคลิปนี้